สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลูกทั้ง 3 ของ บอย ปริญญา พระเอกดังผู้ล่วงลับไปกว่า สิบ ปี ลูกทั้ง 3 ของ บอย ปริญญาที่ได้จากไปกว่า สิบ ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอดีตพระเอกละครพื้นบ้านในตำนาน ที่หลายคนชื่นชอบ นั่นคือ บอย ปริญญาปิ่นสกุล โดยเป็นที่รู้จักจากการแสดงละครจักรจักรวงวง สังกัดค่ายดาราวิดีโอของช่องหลากสี มีผลงานละครพื้นบ้านหลายเรื่องที่เป็นที่รู้จัก เช่น ป้าบู่ทอง จันทโครบ สโหนน้อยเรือนงาม ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง มณีนพเก้า เป็นต้น นอกจากนี้ยังได้แสดงละครเรื่องเสราดาลันด้วย ซึ่งละครที่สร้างชื่อเสียงให้มากที่สุดคือ เรื่องปลาบู่ทอง โดยรับบทเป็นราชาพรหมทัต แสดงคู่กับเออัชราทองเทพ และบทของพระเสาจากเรื่องมิติมหัศจรรย์ ที่แสดงคู่กับเบนซ์พรชิตาณสงขลา โดยเขานั้นมีทายาททั้งหมด สาม คนที่เกิดจากภรรยาเก่า โดยวันนี้เราจะพาทุกคนมายนโฉมหน้าปัจจุบันของทั้ง สาม คน ที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว โดยหลังจาก บอย ปริญญาได้จากไปกว่า สิบ ปี ตอนนี้ทั้ง สาม คนก็เติบโตได้อย่างมีคุณภาพ ถูกแม่เลี้ยงดูอย่างดีมากๆเลย สำหรับผลงานที่ผ่านมามากมายของ บอย ปริญญานั้นในปี สองห้าสามแปด บอยเกิดเหตุตกม้าระหว่างถ่ายทำละครเรื่องเสราดาลัน ทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดทำใบหน้าใหม่ ก่อนจะกลับมารับงานแสดงอีกครั้งในเรื่องกุลาแสนสวย ซึ่งเป็นผลงานการแสดงละครจักรจักรวงวงเรื่องสุดท้าย จากนั้นบอยได้ผันตัวเองเป็นผู้ช่วยผู้กำกับก่อนตัดสินใจอำลาวงการไปทำธุรกิจส่วนตัว และงานแสดงชิ้นสุดท้ายคือกุลาแสนสวย และครั้งหนึ่ง บอยเคยรอดอย่างหวุดหวิดจากเหตุการณ์ปืนลั่นมาแล้วอีกด้วย และเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าห้าสอง บอยได้จากไปในวัย สามสิบสี่ ปี หกสิบ วัน จากอาการหัวใจวายฉับพลัน ขณะขับรถไปทำกิจการ โดยเสียชีวิตที่บริเวณถนนปู่เจ้าสมิงพราย เยื้องปากซอยพิทักษ์ธรรมหมู่เจ็ด ตำบลสำโรงใต้ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ หากใครคิดถึงและอยากเห็นหน้าทายาททั้ง สาม เพิ่มเติม สามารถตามต่อได้ที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก เดลี่ไลฟ์เอ็กซ์เพรส ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ